ไป
ครับถ่ายแล้วครับ
ลง ต่างคนต่างยิบรู้เรื่อง
ลงเตียลำวะ ไปไป เฮ้ยเฮ้ยถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย ไปครับไปครับ เฮ้ยเขามาชนอ้อ อย่าที่ติดต้นไม้ เฮ้ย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 หนีหนีเราไม่สนเราเราสันติเราสันติ เราหนี
ดีเลยมากระทุง ดีเลยมากระทุง
ได้ไปพี่หนึ่ง ดู ถ่ายได้ยังไง วันนี้มันถ่ายได้ยังครับ
ถ่ายแล้วครับมีเวลาไปข้างล่าง
เสร็จแล้วทำไงต่อครับ